ผู้ใดเป็นหยังทางพู้น
ออกรับใส่ถึงจะออก
อย่าไปหาเล่นถอย ให้เขามีอาชีพแหน่นักดนตรีก็ได้ แม่น
เราบอกเขาบ้างได้ทุกมือนะ
โทรศัพท์ผู้ใดก่อน มื้อนี้แมวล่า แมวล่ากองเฟียง
เบาขาขา
นี่ก็ฮ้านเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
สาวลำสาวมาตีกลอง ใส่ชุดเพชรตีกลองว่าล่าสุด
มีคนอยู่หรอวะอยู่หุ่นหันยังยังยัง
แล้วสิเฮ็ดไปบัดนี้
อยู่ยังไงผู้ข่อยบ่ทันลงไปอยู่
ทางนี้ก็เอฟเฟกต์ฮ้าน กำลังวุ่นวายกับการซ่อม บ่ได้ซ่อมดอกซ่อมบ่ได้
ขนาดผมไล่สายอยู่
เอฟเฟกต์ผู้บ่าวไขว่ห้าง
อ่านหนังสือสอบบ่ล่ะเตรียมบ่ล่ะ ไม่ดีเด้ เร่งอ่านหนังสือสอบ
บ่ดังเลย วันนี้ทีม บินมาเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาใส่ทีมนี่ทายเล่นบ่มื้อนี้
เต็มระบบครับวันนี้
<laughs> ดนตรีสดติอันนี้รึจั่งใด
สดครับ
อ๋อ เพิ่นเล่นดนตรีสดร้องเลยติ
งานครับ
ไอ้แก้ม มี มีแนวกินบ่มื้อนี้
ค่ะ
แนวกินมีบ่ เขาเฮ็ดหยังกิน
ได้กินแล้วแล้วผัดหน่อไม้
โอ๊ย อยากกินข้าว
อือฮึ
เอาพี่น้องฉาก
กับแกงผักใส่หัวโปกอิหยังก็บ่รู้ดอกของแม่ใหญ่ปอ
อิหยังเกาะ
<laughs> แกงอิหยังจั่งบ่เป็นตากินให้ <laughs> อ่า
ผู้ใดอยู่หั้นแหน่
น้องชมพู่ น้องปันปัน แล้วก็น้องแคนดี้
อ๋อ ฉากแหม พี่น้องใส่ดนตรีสดเลยเดะ บ่ธรรมดาเดะ
ผู้หนึ่งอยู่ยุโรป ผู้หนึ่งอยู่อันเวียงจันทน์
เป็นหลุยพูดแปลงสั้น
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจุดมันแนนจุดมันแนน
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสื่อทุกช่องครับผม ครับไม่ใหม่ครับเก่าแล้วครับ คือ ลำมวนแหละครับต้องหาที่เจอนะครับ นี่ เอาเอาเจ้า ตึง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 
วันนี้เจอกันในแมวร่านะครับผม
คือพวกเขากัน
เอาไม่กันนะ
ฮะ
ตีไหม
โอ้ยหัวข่อยปิด
เอาเบิ่งโน้ตเบิ่งโน้ตอาจารย์
มึงโดนบ่ครับอาจารย์
โน้ต เอานี่เบิ่งโน้ต
โอ้สะพ่อจะตีบ่ถึงที่
ล่าสุดมีฮอตโนด เออตีว่าถึกกับว่ามีโนดเนาะประเด็นก็เลยตีว่าถือคี
เออ เอามีโนดแล้วเอายาวบาดนี้มีโนดแล้วยาว สามสองหนึ่ง
เอายาว
เริ่มจากตัวไหนก่อนอาจารย์ งงเลย อาจารย์จูไปจ้าอาจารย์ก่อน ฮะตัวงอเป็นข้าเบียว เอาละไป
เตะมันนอน
โอ้ยเราไปเรียนไปกีตาร์ไปเรียนในควายเว้ย โอ้ ที่บอร์ดไปใช้ต่อ
เอาเอาอีกจักเพลงด้วยเอา
มันบ่หลายเสียงแตกเสียงแตกถึงสัญญาณมันฝุ่น ต้องใส่เสียงแตก มันจังสิได้ คันสัญญาณเขาบ่เต็มมันก็
อยากฟังเสียงผู้ใดมาทั้งเสียงคลองทั้งเสียงกลองทั้งเสียงอันเอ้า
นี่นี่ขาขาขาไป
มือขาหนึ่งก็
ว่าได้เด้การตีกลองมันบ่แม่นง่ายๆเด้
เมื่อมา โทษนะครับ
ประสาทสัมผัสเด้ต้องหลายอย่าง
ครับอาจารย์ครับ ขอโทษด้วยนะเอาอาจารย์เอาชุดเพชรไปใส่ป่ะครับ
มา
เอาโอ้ยได้นั่งด้วยพ่อ อันนี้ผมเป็นหยังสมมติว่านี่ผมมีเด้อ
อาจารย์ตาลน่ะ ล่อชุดเพชรเจ้าของข่อยห้อยกันใช้ไปต่อกัน เอาพอที่ก็ลำเพลินใส่บัดนี้
ก็จะเอานี่ โอ้เข้ากันอยู่เด้อกับพ่อจิตเด้อไปล่ำขอเขาได้อยู่เด้อ อะ
มันคือมันคือเขาตีละครลิงแต่ว่า
โอ้ย
บอก
เอาเต้นเต้น
เอาเต้นแล้วเอาแบบเอาตีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นแล้วก่อนพ่อเพิ่นแล้วก่อน
ตีเร็วๆก็สิเต้น
แมนแมน
ว่าว่าดีเราบอกแม่ละแม่กันย้อนแล้วตีบ่ม้วนดอกขวางว่าท่านครบหน่วย
โอ้ ย
ย้อนกองบ่ครบหน่วย
ที่ที่ละ เออก็ไปก็บ่จัดให้มันครบหน่วยเนี่ย
คิมดิ
เอออาจารย์หวังว่ากองมันบ่ครบหน่วยมันเลยตีบ่ถูกแม่น
ว่าอยู่
บ่ได้แท้เป็นน้ำกองเองกองบ่ครบ
หนามันแตก ก็เลยว่ามวนหนามันแตก
อ๋อกองแตกซ้ำหาเออสะพอแล้วตีบ่ม่วน
แรกคือละครลิงแม่กันย้อนมันบ่ครบหน่วย
ก็ย้อนว่ากองแตกพร้อม ก็เลยบ่ ก็เลยบ่ม่วน
โอ้ยตายตาย
บาดนี้ครบหน่วยแล้วเด้อบาดนี้เอาเข้าเด้อบาดนี้ ฮะ
โอ้ย
นั่นเป็นน้ำนิโน่นี่นิโน่เอากองไปนี่เข็มเลยตีกองบ่ม่วน
หนาครับ
บ่แตก
ดีจะได้อยู่หนาของแตก
หน้ากองแตก
พ่อพ่อมาล่ำอยู่พี่พ่อ มามาพ่อ
นั่น
มาล่ำพี่มาล่ำพี่พ่อผมผมสิเรียนใช้ล่ำเพื่อนพ่อพ่อมาพี่มาพี่เร็วสวัสดีครับ
เออไม่ยังอีกปะเนี่ย
ตีกลองล่ำเพื่อนในพ่ออาทิตย์ เอาเด้อพ่อเด้อหามองเขาเองเด้อพ่อเด้อ
ว่าไปดีกีตาร์
ให้วัดเล่นอันนี้ซะ
เอาเอายายยายดนตรีเขามีแนวเฮ็ดป่ะเนี่ยเอา
เข้ากันได้ล่ะ
มันจะเขาไปใช้หัน
เอา
เอาไอ้เอาไอ้เข็มตีเบิ่ง
ยกมือไหวเพื่อนเนี้ยละตีเพื่อนนั่น
วายแล้ววายแล้ว
ไปแล้วบ่ ตึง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  ตึง
เธอเธอสั่นเอานิ้วกดมันได้บ่
ตึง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 
โอ้ย มันได้มือเดียวพอ มันได้มือเดียว
คือสู้มันดนตรีตาบอดนะ
เอาเฮ็ดตาบอดพร้อมเฮ็ดตาบอดพร้อม
เฮ็ดตาบอด
เฮ็ดตาบอดพร้อม
เฮ็ดตาบอดพ่อ
รับแม่พ่อรับมาใส่แม่
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนกันแล้วกันครับ วงดนตรีตาบอดครับพี่น้อง เออเออ ซอยกันทำมาหากินนอกครอบครัวเขาเนาะ
หาต้มตับเอ้ย
ได้ป้อนี่
ได้แล้วเท่านั้นล่ะแล้วสตีหลายหลาย ปฏิตกงานที่อาจารย์ดนตรีนะ
เอ้ยครูบาอาจารย์
เข็มนางลงก่อนเข็ม แน่มันนี่แน่มันนี่
แน่อีก
เขาจะท่ายหนาโป
โอ้นาโป
ไหน
เอว
ไม่ใช่
มันคืออย่าง
ใครพ่อแม่เหรอ
แล้วกันน้ำมันเล่นสีม่วง
สัญญาณพอเปลี่ยนก็แจกไหม
มันเหรอเป็นน้ำหยังเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย
มันเป็นแจกว่า แจกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนแจกแล้วมันก็เป็นนี่
สายแจกก็เป็นยันยัน
ฮะ
สายแจกก็เป็นยันยัน
มันก็ย่านคือหำผู้เล่นนี่แหละ
มาสูนแท้
ว่าศูนย์ยังเป่า
สัญญาณมันมากพอเปลี่ยนมันเบา
ไปไกล ก่อน
เพราะว่าเปลี่ยนสายสายแจกไอ้วุฒิ
หนาวแม่
เป็นน้ำเป๊กคุณเด้ป่ะ
หนาว
สายแจกเขาดีป่ะ
สายตา
สายสายแจกตัวใดก็เป็นนี่เอาไง
ใส่ของฝากของตอน
เป็น
โอ้ย
ไม่ต้อง
เอายังฝากหิว
บักม่วงดอง
เออนี่กินมาบอก
บักม่วงดองมาตอนนี่เด้อ
สองสามนี่แหละ
เออได้หิวข้าวกินบักม่วงดองหมดแล้วไปกินข้าวนู่นปลาไปกินข้าวนู่นปลา มา เธอไปกินข้าวปลา
กินแล้ว
เดี๋ยวเขาจะป้อน
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไปเร็ว
มันเป็นตีนเหยียบเขียวคนสมัยนี่ ว่าสิได้เหยียบเขียวพระเอกวัดอยู่เด้อบัดนี้ ไปยัง
ๆมาเร็ว
มาเด้อทัวร์เด้ออย่าเป่าลง
ๆมาแต่ไซนี่ อะไรก่อนครับ
ไป โอ้ยสมแขวเด้อยากโมมเลือดโมมเลือด
เลือดเลือดเลือด
เลือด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  เลือดเลือดเลือด เลือดเลือดเลือด เลือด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 เอ้า
เลือดเลือดมันยังอีก
เอกรัตนบุรีกับมาติคือเห็นแวบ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 
สามสาว สามสาวกะลิกะลีตัวนี้
ยังก่อ
สามสาวละลิกละลี โอ้ยมาโปะยุโปะเออพะนาย
มาเปิด
แม่ยังนี่บ่มีข้าวกินติเขาบ่ได้มาขอ
แม่ยังนี่
กินอยู่นี่
คือได้ขอให้กินเขาก็น้ำปลาล่าสุดน้องข่อย
คนละวงแม่
คนละวง
คนละ
คนละวง
คนละวงแต่ว่า
วงนี่เขาก็ได้กินเขาก็น้ำปลาตาคนแบบกุ้ง
บ่แม่นข่อยอยากอายว่ายังเด้คนละวงแต่ว่าไม่มากินข้าวอยู่วงเป็นไหม
เอากะสิมากินอันนี้ล่ะ
เอานี่ถือเอาบัตรที่บัตร
น้ำปลาวัดจะกินเขาก็น้ำปลากับพ่อ
เอาดิเสียงจาง
ข่อยไม่ได้เสียงจางนี่ข่อยเสียงหน่อย
เสียงจาง
เสียงจืด ต้องจืด ไหนดูดูดูสีดูดู
โอ้ย
ไหนไหนไหนฉันขอก๊อป
ตักไป
เธอทายตรงนี้บอฉันสิทายกล่องเธอเออนี่โอโอเคเอาคือไม่เราใส่อันนี้เลยใส่จานใครจานมันไปเลยเป็นข้าวราดแกงถั่วยุบยี ไป
มันมีช้อนบ่
ว่าเขากับมีผู้ละมือเนาะสู
เนาะ รวมโดยช่วยกัน
ศูนย์แท้
แล้วบ่กินดอกพะเยเข็มแล้วอย่าละอ้วน
เออของคนละใบ
เอาเอามาให้แล้วเอาซอนมานะ
อ๋อกับสิบ่ตักเขาก่อนติ
เออวิธียูทูบเบอร์
เบอร์
โอชูเบล
ไม่ได้กินดีดอกพี่น้องอ่ะซอยกัน
เอาจากเท่าไหร่
เอาสิบบาท
บ่พอดอก
อันนี้ห้าบาทนี่นี่ห้าสิบพอ
เอาอีกบ่
เอาอีกหน่อยหนึ่งสามบาทโอเคโอ้ยเบิ่งสิบน้ำปลาใส่พี่น้องตะเลตนเถอะ
ไปกินอยู่ดิน้ำปลาตาคนแบบกุ้งนะ
แต่กิน กินน้ำปลาตาคนแบบกุ้ง
มาได้พี่น้อง
ช้อนช้อนช้อนเออช้อนไปเอาฉันเอาตอนอันนี้เอาตอนนอใหม่ผัดเอา
ซ้ำนี่ก็เอาอ่ะ
คนละวงคือกินหลายแท้เอาหน่อยหนึ่งเอาตักหน้าหน่อยนะแม่พอค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งตะเลตนแถวเบิ่งว่าหอยกิน
จนสิได้กิน
นี่ล่ะหาเงินมาหลายๆกับบ่กินดอกพี่น้องมากินข้าวลงอ่ะทั่วคือเก่า
โอ้ยให้ได้กินแน่
บ่แม่นหยังเด้ มันบ่มีหม่องไปซื้อกินแล้วนะอยู่นี่นะมันก็มีหม่องนี่ก็กินฝีมือครูเอแน่เถอะ
แกงไก่ใส่ฟัก อันนี้ก็ฝีมือฉันไง
ใช่ไงก็ฝีมือครูเอไง
อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
แกงไก่ใส่ฟัก อันนี้อะไรนะ
แกงฟักใส่ไก่
แต่เออใช่ใช่
นี่ก็น่ากิน
โอ้ยคือเห็ดคือผับวัดป่าเถอะ
เอาบ่
กินร่วมกันเอาพี่น้องเราขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อไปเด้อนั่งใส่หลัน
แล้วก็นั่งนี่รถแล้ว
เอานั่งนี่
ยอดนี่แล้ว
สวดๆนี่แหละว่านั่งยอดๆแล้วนั่งเลียดลาบด้วยล่ะนั่งลาบนั่งอ่ะเคยเป็นทหารไหมนั่งลาบนั่ง
นั่งเลียราดนี่
เออ
คือบ่เห็นไฟว่ะ
เอาสองชั้นมันคือแจ้งอยู่สัน
เฮ้พี่น้องตอนนี้นะครับนะขออนุญาตบาดคำเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้าทางนี้บ่มีไฟแบบเปล่าพอสินางลงยองหยอดบ่นางดอกตากินสิไรอ่างพี่น้องคลิปนี้ก็กินอีกแล้ว
อ่ะเอากินก่อน
คลิปใดก็ไม่ตากินเนี่ยมาอืม
อืม
อืมแซ่บเลย
เอาพี่น้องไปละกินก่อน
เอา
เสียง